นี่นะครับ บรรยากาศเริ่มคึกคักแล้วท่านผู้ชม ประมาณสัก5 โมงนะ5 โมงเย็นนะครับก็ยังมีแดดอยู่นะครับ แต่ว่าก็ ถือว่าแดดมันแดดร่มลมตกแล้วล่ะนะ อากาศก็เย็นๆชิวๆเดินสบายๆนะครับ แนะนำอีกหนึ่งตลาดนะครับ ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังใน เขตของถนนเจ้าคุณทหารนะครับ มือสองของเก่า ลำโพงญี่ปุ่นเครื่องเสียงญี่ปุ่นก็มีเนี่ย แผ่นเสียง ของญี่ปุ่นนะครับ จักรยานนะครับ นี่โอ้โห โอ้โหอันนี้เรียกว่า สุดยอดเลย ดูนะครับยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บภาพนิดนึงนะครับ อันนี้ก็สารพัดเลยนะ มีทั้งอะไหล่รถ มอเตอร์นะ อันนี้มันไดโวหรือเปล่า เป็นพวกอุปกรณ์ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ โอ้โห มีสารพัดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนว เปิดขายสะสมนะครับ ครับก็เดินกันชิวๆนะครับ ตลาดตอนเย็นนะ ตลาดคุ้มเกล้านะมือสองเสื้อผ้านี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ราคา50 40 20ก็มีนะ สภาพก็ยังใหม่อยู่นะเดี๋ยวผมต้องมาดูสักหน่อยนะกางเกงสวย กางเกงสวยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องมาซื้อไปใส่สักตัว ตัวเท่าไหร่ไม่รู้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าถ้ามากกว่านะท่านผู้ชม ตัวละ20ก็มีนะเนี่ย20 บาทนะ30 บาทนะครับ เสื้อผ้ามือสองนะญี่ปุ่นนะครับ รองเท้านะครับรองเท้านี่ก็ทุกตลาดต้องมีนะ เนี่ยไม่รู้คู่เท่าไหร่นะเนี่ย เท้ามือสองนะครับฝั่งนี้นะ คันเบ็ดลอกก็มีนะ บางส่วนก็จะเป็นมือหนึ่งนะครับบางส่วนก็จะเป็นมือสองที่ค่อนข้างเกรดดี นะ <laughs> อันนี้เป็นชุดน้องหมานะครับ ชุดน้องหมา ชุดน้องหมานะครับ โอ้ ตัวละ25 บาท ตัวละ25 บาทเสื้อ ผมเวียนหัว รองเท้าคู่ละ100นะครับนี่ แล้วก็199ฝั่งข้างบนนะครับ โอ้สวยเหมือนกันนะไนกี้ สวยเลย รองเท้าบางทีมันก็จะเป็นของแบรนด์นะต้องคนดูเป็นนะครับนะ บางทีก็แบรนด์จริงแบรนด์ปลอมนะผมก็ค่อยดูไม่ค่อยเป็นหรอกดูว่ามันสวย ราคาไม่แพงก็ซื้อเลยนะ ส่วนมากบางคนนักเรียนนะครับก็คือจะซื้อ รองเท้าประเภทนี้เยอะมากรองเท้าประเภทมือสองเนี่ยเสื้อผ้าเหมือนกันนะ นักเรียนนักศึกษาเขาชอบประเภทนี้นะเขาไม่ชอบใหม่ๆนะ ผมก็เพิ่งเห็นบางทีเขาไปเลือกนะครับก็คือเลือกเอาของที่มันเป็นมือสองที่มันเป็นของแท้นะครับ นะ ไปเราเดินซอยที่3นะครับคราวนี้ ผมเดินมาจากซอยสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะ ผมเดินยาวๆไปเลยดีกว่า ฝั่งโน้นก็มีโกดังรองเท้านะฝั่งนั้นนะ โกดังรองเท้าแล้วก็มีร้านประดับยนต์ ร้านทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ car audio นะครับ car audio ฝั่งโน้นนะ ผมก็ไปถ่ายคลิปไปอยู่นะติดตามรับชมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวซอยไหน อันนี้ซอยที่3นะครับ ไป ยาสีฟัน
พี่เอานี่อันไหมเดี๋ยวผมแถมสบู่ให้ก้อน เอาตัวใหม่ไหม
ฟันเกาหลีฟันขาว15 วัน
เคยใช้ตัวเก่ายัง เอาตัวใหม่ไปลองผมคิดมาเอาของหนึ่งเดี๋ยวคิด200พอแล้วเดี๋ยวแถมสบู่ให้ก้อน
เงินต่อนะครับผม มือสองของเก่า ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ ผมจะติดลิขสิทธิ์เนี่ย ไม่เป็นไร ถ่ายไปเรื่อยๆนะเครื่องเสียงก็มีนะครับ ตุ๊กตา นะครับเดินกันยาวๆนะครับตอนนี้มีหลายซอยผมเริ่มจากซอยแรกๆเลย
รีโมทกันนะคะ
โอ้ยขอโทษครับ <laughs> ฝั่งนี้ก็เป็นซอยที่3นะครับเดินมา จากซอยสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้เดินไม่ได้เดินซอยแรกนะเดินซอยสุดท้ายเลย คือเริ่มต้นมาจากสุดท้ายแล้วก็จะไปจบที่ซอยที่1นะ ของเก่ามือสองนะครับ ของสะสมนะครับแนะนำให้มาวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าตลาดนี้ก็น่าจะมีวันอาทิตย์แหละ ผมไม่แน่ใจว่ามีวันไหนบ้างนะ นี่ คนชอบมือสองก็เยอะนะ พัดลมก็มีนะพัดลมมือสองอ่ะ โอ้อันนี้สารพัดเลย ผมก็จะแนะนำตลาดไปเรื่อยๆนะ ตลาดทุกที่บางทีก็ไปตลาดเดิมๆบ้างนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายภาพไว้หน่อยนะครับ ต้นไม้ก็มี อันนี้เป็นตลาดต้นไม้นะครับ พระเครื่องก็มีบ้างนะ เคสโทรศัพท์หรือเปล่าเนี่ย อันนี้คืออะไร อันนี้มันเป็นอะไร ฟิล์มโทรศัพท์อ๋อ ฟิล์ม นะครับ คนเยอะนะ ผมก็อาจจะเดินไวนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม หนังสือเก่านะครับอันนี้หนังสือพระ แล้วก็เป็น เสื้อนะครับอันนี้เสื้อมือสองเครื่องปั๊มน้ำปั๊มลม อันนี้เครื่องปั๊มน้ำมือสองนะ ผมเห็นขายอยู่ตลาด ของวัดสวนแก้วนะครับเครื่องปั๊มน้ำนี่ มีขายนะครับบนวัดสวนแก้วนะถ้าท่านใดสนใจนะครับ บางคนก็บอกว่าให้ผมถามเบอร์โทรนะ คือมันต้องบอกว่า <laughs> มันไม่สามารถจะถามได้ทุกร้านนะครับ แล้วก็ผมถามไปก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะดูจบหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ถือว่า แนะนำแล้วกันนะครับอยากได้ของดีของใช้จริงๆก็ต้องมาเดินนะ ต้องมาเดินดูนะครับ เพราะมันไม่ได้ขายเฉพาะร้านนะครับคือมันขายกันเยอะนะ จะให้ผมมานั่งเจรไนทุกร้านคงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมเดินย้อนนิดนึงนะเมื่อกี้เห็นร้านนี้ นี่โอ้ คอย มีเครื่องโม่เลยนี่คือเครื่อง โม่แป้งสมัยก่อนนะเนี่ย นู่นนะครับฝั่งโน้นนะครับ ไปเดินต่อไปนะครับ